โร น้ำลาย
สิงคานิ
กา นามู ลาสิกา น้ำมันไข่ก็ มุตังน้ำมูดมัทะเกมัทะลุคังเยื่อในสมองเอวะมายังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ โอทางปาคาตาลา เบื้องบน
แต่พื้น
เท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปกาลสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล ขันธมยังอภิหาปัจจเวคณปะทัง